โรงเรียนบ้านต้นปรง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการบุญฤทธิ์ชัยบุตร รองผู้อำนวยการสุวิดาแก้วพิทักษ์ นายมุตตอฝาแสงขาว หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางมยุรีสงหนู หัวหน้ากลุ่มบริหารบุคคล นายณัฐพงษ์เขี้ยมการ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางสาววรรณาด้วนรู้ที่ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวสมัยพัฒน์ทองสมัคร หัวหน้าสายชั้นระดับปฐมวัย
วินัยคงอยู่คู่ความดี
คำขวัญประจำโรงเรียน สุขภาพดี ปัญญาเด่น เน้นคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีม่วงเหลือง ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาประดุจดั่งอาวุธ โรงเรียนบ้านต้นปรง มีครูทั้งหมด สามสิบแปด คน ลูกจ้างชั่วคราว สิบ คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน และมีนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสอง คน โรงเรียนบ้านต้นปรง จัดการศึกษา โดยอาศัยความร่วมมือกับองค์กรทุกภาคส่วน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอย่างเต็มศักยภาพ
สร้างความรู้กิจกรรมนำชีวิต สุขภาพดีปัญญาเด่นเน้นคุณธรรม โรงเรียนบ้านต้นปรงทรงคุณค่าเด่นสง่าเป็นราศี มุ่งพัฒนาส่งเสริมสร้างคนดี สามัคคีใฝ่เรียนเพียรวิชา